กะหล่ำปลี พี่น้อง กะหล่ำปลี หัวงามๆ เมื่อเวลาผ่านไป กะหล่ำปีหัวงามๆก็สิแตกแบบนี้เลยพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ตัด ถ้ามันแก่แล้วเฮาบ่ตัดมันก็สิแตกประมาณนี้เลยพี่น้อง กะหล่ำปลี จากกะหล่ำปลี กลายเป็นกะหล่ำดอกพี่น้อง กลายเป็นดอก นี่ค่ะ ผลสุดท้าย กะหล่ำปลี กลายสภาพเป็นกะหล่ำดอกพี่น้อง พาชมสวนน้อยหน้าบ้านพี่น้องยามเช้าๆ มื้อนี้อากาศดี อากาศสดชื่นแจ่มใส ลมพัดวีวีพี่น้อง อากาศเย็นดี พาชมสวนน้อย สวนน้อยหน้าบ้านพี่น้อง ปลูกผสมผสานกันไป ระหว่างผักสวนครัว ผักสวนครัวพี่น้อง แล้วก็ไม้ประดับ ไม้ดอกไม้ประดับ ปลูกผสมผสานกันไปค่ะ อันนี้ก็ออกดอกแล้วพี่น้อง สวยงาม บอนสี ออกดอกแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ ทานตะวันก็ แก่แล้ว บอนดำ บอนดำ ดอกบานชื่น มะเขือเทศกำลังเป็นหน่วยพี่น้อง มะเขือเทศหน่อย ทางนี้เอิ้นบักบักเขือเคี่ย บักเขือเคี่ย เขียเคี่ยพี่น้อง มะเขือเทศ อันนี้ก็บ่ต้องซื้อได้นี่ ผักชีพอได้กินพี่น้อง นี่ค่ะ งามงาม ปลอดสารพิษ อันนี้กระบอนสีตัวนี้ก็ เป็นดอกคือกันพี่น้อง เป็นดอกงามๆ ปูเล่ บานชื่นมีทุกสีพี่น้อง ดาวเรือง บานชื่นแบบ แบบบ่ซ่อนแบบซ่อน กลีบซ่อนงามงามพี่น้อง สีแดงสดใส สีแดง สีม่วง สีขาว สีชมพูมีทุกสีพี่น้อง สีเหลืองก็มี อันนี้ก็ ผักชี อันนี้ก็ออกดอกงามๆพี่น้อง ดอกสวยๆ นี่ค่ะ นี่ก็กำลังออกดอก นี่พี่น้อง สวนน้อยหน้าบ้านพี่น้อง ดอก สีชมพูคืองามแต่พี่น้อง อันนี้สีชมพู สีชมพู อันนี้ดอกดาวเรือง ดาวเรืองรุ่งโรจน์รุ่งเรืองพี่น้อง อันนี้หอมแบง หอมแบงกำลังปลูกใหม่พี่น้อง ปลูกท่อนๆกันไว้ อันนี้ผักปัง ผักปังเพาะเมล็ดเด้นี่พี่น้อง กำลังเกิด กำลังงาม อันนี้พริกไทยเด้นี่พี่น้อง พริกไทย นี่ค่ะ เป็นน้อยแล้ว พริกไทยปลูกไว้หน้าบ้านคือกันพี่น้อง นี่ ปลูกไว้กับ ใบย่านาง นี่ใบย่านางพี่น้อง พริกไทย
อันนี้บ่แม่นบักม่วงอันนั้น
อันนี้บักม่วงพี่น้อง บักม่วง ต้นทุเรียนพี่น้อง ทุเรียนกำลังงาม ข้างๆกันนี่ก็สิเป็น มะแข้งขม แข้งขมพี่น้อง ดกดก พาชมยามมื้อเช้าพี่น้อง อากาศดีๆ ชมดอกไม้ชมสวน สวนน้อยๆนึงดอกพี่น้อง สวนน้อยๆหน้าบ้าน ปลูกทุกอย่างทุกแนวแต่ว่าหั้งอย่างละเล็กละน้อยพี่น้อง บักพริก ผักอีตู ผักโหระพา ใบกะเพรามีเบิดแล้วพี่น้อง แต่ว่าแบบน้อยๆน้อยๆ